มาแล้วกราบสบายดีทุกทุกท่านเด้อเนาะสบายดี รอบฮานอยเนาะมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าได้ห่างหายไปโดนเนาะกับ อันมาลงคลิปให้แนวทางเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาลงคลิป ให้เนาะกะ กราบสบายดีทุกทุกท่านที่เข้ามาเด้อเนาะกะขอกราบขออภัยอันพี่น้องที่ติดตามช่องแนวทาง คลิปเนาะของหวานใจเนาะก็ ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ลงคลิปให้เนาะก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าบ่ค่อยอัน ร่างกายบ่ค่อยสิดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะแบบ
เป็นลมเป็น
มักสิเป็นวินตลอดเนาะแบบเป็นจั่งใดก็บ่รู้อาการน่ะคล้ายๆแบบว่า เป็นวินเนาะก็ ไปเช็กร่างกายไปตรวจเพิ่นก็แบบ บอกว่าแบบว่าเขาเอิ้นจั่งใดเนาะเลือดจางหั้นนะพี่น้องก็ ส่วนหลายก็มันเพิ่นสิว่าอั่นเม็ดเลือดขาวหลายก่อนอันเลือดแดงเนาะ <laughs> อันนี้ก็แบบอาการก็ค่อยสิแบบ เป็นวินตลอดเนาะเราแบบ เวลาออกแดดนี่แบบมานี่แบบ มึนเลย แบบหน้ามืดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไผแน่เคยเป็นอาการแบบนี้เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ มันก็เริ่มสิเข้าอันฤดูอันเดือนห้าแล้วเนาะแบบอากาศร้อนหลายเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ให้เบิ่ง เนาะมื้อนี้ก็ร้อนที่สุดเลยมื้อนี้นะ แต่ก็ อยากมาให้แนวทางพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเข้ามาให้กำลังใจ น้องหวานใจนำเนาะ ก็ถึงสิบ่ได้มาลงคลิปให้ แต่ก็ไปฝากในไลฟ์สดอาจารย์อยู่เนาะก็ บ่อยากให้ ขาดหายไปไสเนาะก็เมื่อวานก็ หวานใจก็ไปลงให้ในไลน์กลุ่มเนาะก็ ก็เข้าสามหน่วยเมื่อวานนี้ก็ดีใจแทนพี่น้องที่ ติดตามแนวทางของหวานใจเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เด้อขอให้เฮงปังกังปังปังทั้งสี่หน่วยเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ได้มาลงคลิปให้พี่ให้น้องคือเก่าและถ้า ถ้าแบบว่าสะดวกเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าฟ้าวโทรไปนำกันเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละดวง <laughs> อันนี้ เรื่องสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะแม่นไผก็บ่อยากให้เป็นนั่นแหละเนาะแต่ว่า อาจสิเป็นแบบว่าเป็นโรคประจำตัวของตัวเองไปเลยเนาะเพราะว่า หวานใจก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยสบายมาตั้งแต่ใดแต่ใดเนาะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ออกมาซะนะ ก็คนแบบว่าครอบครัวเนาะ ก็เอื้อยน้องแต่ละคนก็มีแต่คนแบบว่า แข็งแรงถึงสิเป็นแบบว่าคนตุ้ยพีก็สร้างเนาะแต่ว่า อัน เรื่องสุขภาพนี่บ่บ่ได้ เข้ากับว่าคนตุ้ยหรือว่าคนจ่อยแม่นบ่พี่น้องเนาะก็ มันแล้วแต่ภูมิแพ้ของเราเนาะอันนี้ก็ ไผก็บ่อยากให้มันเป็นเนาะก็บ่บ่ค่อยได้แบบว่าไปเฮ็ดเวียกหนักคือกับเอื้อยแบบผู้อื่นๆดอกแต่ มักสิเป็นแบบหั้นเป็นนี่เป็นประจำก็ได้เงินมาก็ไปซื้อแต่ยายุกยาเนาะร่างกายก็มีแต่ยุกแต่ยากิน <laughs> คันบ่กินยุกยามันก็ ค่อยสิเป็นตลอดเนาะ อันนี้คือมันก็คล้ายๆกับว่าอยู่ได้เพราะยาแหละเนาะก็ ถ้าเราแบบ บ่รักษาสุขภาพตัวเองก็ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ บางท่านก็ที่หากติดตามหวานใจเนาะก็สิก็สิสงสัยว่าอ้าหายไปไสเด้คือบ่เห็นมาลงคลิปลงหยังให้เนาะสิเลิกให้หวยบ่เนาะก็บ่ได้เลิกเด้อก็ยังให้คือเก่าเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าแบบสุขภาพเราก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะก็ เราก็เพราะว่าการเฮ็ดตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าเราสิเบิ่งแบบแป๊บๆๆแล้วก็เนาะเราก็สิมาให้เลยก็บ่แม่นเนาะเราก็ต้องคิดไล่ไปแต่ละรอบรอบรอบเนาะ มันก็ต้องใช้แบบว่าก็เอิ้นเนาะใช้แบบสมาธิเนาะเราแบบคิดไล่คิดไล่แล้วคิดไล่อีกเนาะเพราะว่าอยากให้ พี่น้องได้ตัวเลขดีๆได้อัน เนาะตัวดีๆได้ให้ ได้ค่ากับข้าวกันเนาะอ่าหวานใจก็ บางครั้งก็ <laughs> อาจารย์ก็กำลังไลฟ์สดเนาะแต่ หวานใจก็ลงคลิป ลงคลิปให้เนาะย้านบ่ทันแบบว่าท่านใดที่เอาไป เล่นอันเฉพาะกิจเนาะเพราะว่า อันเพื่อเราสิโหลดลงเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีปัญหาหยังขัดข้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชครับทรัพย์กันเบิดสุผู้สุคนเด้อกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ ก็มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้หวานใจให้หยังเนาะ ก็เมื่อวานหวานใจก็ให้ก็เข้าทั้งสามหน่อยเนาะก็เข้าเฉพาะกิจตัวเจาะแล้วก็ เนาะก็ท่านใดที่ ที่มีทุนน้อยนึงก็อยากแนะนำให้วิ่งรูดไปเลยเนาะก็ ถึงเฮาสิสิได้น้อยแต่ก็ว่า พอได้อันกำไรน้อยๆก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะดีก่อนเฮาสิบ่ได้หยังเลยเนาะก็ท่านใดที่มีทุนน้อยนึงก็อยากแนะนำให้วิ่งรูดท่านใดที่ว่าบ่ค่อยมีทุนก็ก็เจาะเอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาตัววิ่งรูดเฮาก็อาจสิอดเอา <laughs> ก็แล้วแต่กำลังของเฮาเนาะหวานใจก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เด้อขออวยพรให้เฮงปังๆเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดสามกับห้าเนาะ แต่มื้อนี้หวานใจมักห้า มักห้าเนาะกะ กะ กะสิบอกว่าให้วิ่งรูดเท่าแหละเนาะกะ วันนี้หวานใจกะให้วิ่งสามกับห้าเด้อฮานอยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอาจารย์เพิ่นสิโอ้แม่เนี่ย ก็มีหวานใจก็ได้เจาะให้ก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ แล้วก็สามหกเด้อสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหกเนาะ วิ่งรูดห้าเจาะห้าก็มีห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเนาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้สามกับห้าเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มีทุนน้อยนึงกะกะเจาะเอากะบ่เป็นหยังเนาะถ้าถ้าวิ่งรูดเฮาก็สิได้แบบว่าเฮาก็สิเล่นแบบว่าตัวราคาน้อยๆเอาเนาะแต่ถ้าเฮาเจาะเอาก็ก็ สิเอาใส่หลายๆแน่เนาะตัวตัวที่เฮาแบบมักเฮาก็เอาใส่หลายๆหน่อยนึงเนาะแม่นบ่ แต่อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเพื่อเป็นกำลัง แรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะก็ช่วงนี้ก็ โดนๆหวานใจก็บ่ค่อยได้เอาคลิปลงให้เนาะก็เวลาเอาลงให้ก็บ่ค่อยมีพี่น้องแบบว่าเข้ามาให้กำลังใจคือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนแบบว่ามีแบบว่าท่านเข้ามาเบิ่งก็ ก็นั้นอยู่เนาะแต่เดี๋ยวนี้แบบว่า เอาเอาคลิปลงก็บ่ค่อยมีไผสิเข้ามาให้กำลังใจหวานใจเลยเนาะ พอเข้าไปเบิ่งคลิปบางคลิปที่เอาลงให้เนาะก็บ่บ่มีแบบว่าฮอดร้อยเนาะร้อยท่าน เข้ามาเบิ่งเขาก็แบบรู้สึกหงอยๆคือกันเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ บางท่านก็อาจสิ บ่มีเวลาเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะก็อันนี้ ก็ขอกำลังใจได้เด้อพี่น้องเด้อ หวานใจก็ สิ ให้หายไปแน่แล้วก็มาให้แนวทางแน่ก็จั่งใดก็ยังยัง ยังอยู่หม้องเก่าแหละเนาะก็อยากได้กำลังใจจากพี่น้องที่เข้ามาเนาะก็กำลังใจที่ดีก็คือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามาเนาะชมคลิปของหวานใจให้หน่อยหนึ่งก็ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันขอให้ได้รับ โชครับทรัพย์นำกันเด้อเนาะก็มื้อนี้มีทั้งหวยลาวเนาะก็หวานใจก็เสียดายเนาะ หวยลาวหวานใจบ่ได้ลงคลิปให้เนาะอันงวดเมื่อกี้แม่นบ่ ก็หวานใจให้ในไลน์กลุ่มเนาะก็สิเข้า ให้ตัวเจาะเข้าไปเลยเนาะมื้ออันรอบเมื่อกี้เนาะแต่อย่าลืมเด้อหวยลาวเนาะหวานใจก็สิเว้าถึงหวยลาวหวานใจอันเฮ็ดหวยลาวเนาะก็ท่านใดที่ที่ติดตามเนาะก็สิได้ยินหวานใจเว้าตลอดว่า อัน สามารถเล่นได้ทุกทุกลาวเนาะที่หวานใจเอาเอาลงให้เนาะก็ ลงไปพิจารณากันเบิ่งเนาะถ้าหวานใจเอาลงคลิปหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือรอบเมื่อกี้เนาะหวานใจก็ให้หลักร้อยกระทืกก็เข้าเนาะให้ศูนย์กับเก้าเนาะก็ไปเข้าลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี หยังก็เข้าเนาะ ก็อันนี้ก็ ฝากแนะนำมันท่านที่นั้น ติดตามช่องแนวทางคลิปหวยของหวานใจเนาะก็อยากแนะนำให้ลองไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะเพื่อสิได้รับโชครับโชครับทรัพย์นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เด้ออวยพรให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ